วันนี้มาอยู่กับช่อง นิว Channel นะคะ วันนี้นิวก็จะมาสอนหาเพื่อนในเกมซากุระ อี พี สอง นั่นเอง โอเคค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูกันเลย แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เลย อย่าลืมกดติดตามช่อง นิว Channel ด้วยนะคะ โอเค พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะ เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่โรงเรียนเหมือนเดิม ตอนนั้นนิวทำไปไม่ละเอียดไง เดี๋ยวนิวจะมาสอนใหม่นะคะ เผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ โอเค พร้อมค่ะ นิวไปไหนมา โอเคค่ะ เราก็ไปหาเพื่อน ให้เรากดทุกปุ่มเลยเวลาเราคุยกับเพื่อนอะกดให้ละเอียดแล้วกดคุยทุกปุ่มเลยนะคะ วิมาก่อนเวลาเพื่อนยังไม่มาทุกคน เดี๋ยวไปรอเวลาเพื่อนมากันค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนก็เริ่มมากันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปคุยกับคนนี้ก่อนเลย ดูเหมือนเธอจะรีบมากเลยนะ โอเคค่ะ กดมานะคะ แล้วก็ให้ได้นะกดให้ละเอียดเลย กูไม่ได้จะจับมึงกับมึง แน่ วาร์ปตัวได้ด้วยเหรอเธอ โอเคค่ะ เรากดไปเรื่อยๆเลยนะคะ กดกด กดจนกว่า เอ่อ จนกว่ามันจะหมดปุ่มนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนก็ตามเรามาแล้วนะคะ เห็นไหม ง่ายๆเลยไปหาเพื่อนผู้หญิงต่อ เราไม่ได้จะคุยกับเธอ เราก็จะไม่ได้นี่เธอด้วย กดไปเรื่อยๆเลยค่ะ กดจนกว่าปุ่มมันจะหมดเลยนะคะโอเคค่ะ เราก็จะได้เพื่อนนะคะ โอเค เพื่อนก็จะตามเรามาแล้ว ไปหาเพื่อนกันเลย โอเคค่ะ เห็นไหมเพื่อนก็จะตามเราอย่างเราไปที่ อ่ะ เอ้ย อย่างเรามาที่นี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็แค่กดปุ่มตรงนี้ เดี๋ยว ให้ทุกคนกดปุ่มตรงนี้ กดไปเลย แล้วก็กดมาที่ตรงนี้ อันที่นิววงให้เข้าไป แล้วมันก็จะมีคำว่าเพื่อน กับคำว่าแฟนนะคะ แล้วเรากดมากดกด เห็นไหม เขาก็จะมาตามแล้ว เห็นปะ สำหรับเท่านี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ งั้นไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้นิวด้วยนะ บ๊ายบาย